คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวัน พุธนะครับที่เจ็ดนะครับผมพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดแอดมินก็จะมาจุดขอโชค เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันเราลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมจะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพระคดาจดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปจะกระจุดเสี่ยงโชคนะครับในวันพระยิ่งจะดีนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยทีทางหูรูหูรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียง เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันและลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับ ก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เลขธูปนะครับก็อาจจะเอียงนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี พี่น้องไม่เห็นนะครับ แอดก็จะขยับให้ดูนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะไม่เห็นเลขธูปกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลขธูปบารมี หลวงปู่ทวดนะครับ เอฟ ซี มิดดักนะครับผมอาจจะเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดหรือว่าไม่อยากให้ อ่าเห็นเห็นชัดๆนะครับพี่น้องก็ตามนี้นะครับแอดก็ขยับให้เรียบร้อยแล้วแล้วพี่น้องบ่นไม่เห็นจางๆกันนะครับ สำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นไหนก็ขออ่าคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกันสำหรับวันนี้ เอฟ ซี พี่น้องที่ชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอ เอฟ ซี มิรักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ